ชูทรัพย์คู่เอกในวันนี้นะ เราน้องด้วยพี่นะวันนี้ 119 เฮ้ยต่อเขาปอนด์หนึ่งดีกว่า พอดีเลยดิ อ่ะไปซ้อมอยู่ไหนครับ
อุดร
อุดรกี่วันรอบนี้
1 เดือน
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะครับ
ชนะใครวันนั้น
เพชรจันทร์
ที่
ด้านเดิม
นานยัง
1 เดือนพอดี
เดินพอดีนะวันนั้นต่อไหม
118เท่ากัน
อ๋อวันนี้119เขา120นะต่อ1 ปอนด์นะตอนนี้ชกมวยกี่ร้อยได้
ร้อยกว่าไป
ล่าสุดชนะนะน้ำหนักปล่อยๆเรา
57
ปีนี้เราอายุ
25
เราไงฝีมือหรือเข่า
ฝีมือ
เป็นจักรจันทร์นี่ก็ประเภท
มวยซ้าย
เอาละคนจังหวัด
สารคาม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยนะวันนี้คู่เอก
เป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ วันนี้เจอกับชูทรัพย์นะอ่ะสวัสดีน้องชาย เราเคยแพ้เขามานี่
ครับ
ที่ราชดำเนินวันนั้นนะวันนั้นได้118เหรอ
ใช่ครับ
วันนี้เขาต่อ1 ปอนด์นะ วันนั้นแพ้ด้วยลูกไหนคิดว่า
แพ้
จังหวะหรือว่ายังไง
แพ้จังหวะแพ้
ช้ากว่าเขาอ่ะวันนี้ก็เจอกันใหม่นะอ้อมน้อยวันนี้เขาต่อให้เรา1 ปอนด์เมื่อกี้เรามาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็คือจุดสองครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะตอนนี้เราไปซ้อมอยู่ไหน
อยู่ช่อง
กลับไปอยู่ที่เดิม นะกลับไปอยู่จอห้าพยัคฆ์คนเดิมนะเอากี่วันซ้อมจอห้าพยัคฆ์
2-3 อาทิตย์ได้
ตอนนี้เราชกมวยถึง100ไหม
เกือบแล้วครับ
เกือบนะล่าสุดก็คือแพ้คนนี้ น้ำหนักเราปล่อย
ปล่อยก็ ไอ้57 58
ๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22
คุมมากี่โลรอบนี้
มาอยู่ประมาณ3 กิโล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เอาคนจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้กูเองครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับแต่ยังนี้เต็มที่
ขอโชคดีครับผม